สวัสดีครับ พบกับคันนี้นะครับ Harley Davidson สี่สิบแปด Limited ถังทองนะครับ คันนี้จดทะเบียนปี สองพันสิบสาม วิ่งมาแล้ว หกพันสี่ร้อยแปดสิบแปด ไมล์นะครับ ไม่ใช่กิโลเมตรนะครับ ไมล์ คันนี้เลขตัวถังเป็น หนึ่ง เอช ดี นะครับ เป็นสเปคเมกาถังทอง Limited นะครับ เป็นรถศูนย์ทะเบียนแท้นะครับ ออกศูนย์ตอนนั้น เก้าแสน กว่านะครับ คันนี้มีของแต่งท่อ Vance and Hines นะครับ กล่องแต่ง Screaming Eagle นะครับ กรองอากาศ พี เอ็ม การเบรกแกนคลัตช์นะครับ เป็นของ Roland Sands นะครับ สภาพสวยวิ่งน้อย เป็นตัว Limited ด้วย ลองฟังเสียงดูนะครับ เดินเบาเคกๆแบบนี้นะครับ สไตล์ฮาร์เลย์เลยนะครับ คันนี้รถสวยจากร้าน เค บี Pro Superbike ครับ